ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ขี้เมารถเมาเรือหรือว่าเมาเครื่องบินลองดูทางเรื่องนี้ค่ะคือแว่นตาแก้เมารถค่ะการที่เราเนี่ยเมาเกิดจากการทำงานของตาแล้วก็ส่วนที่ควบคุมการทรงตัวในหูแล้วก็เซ็นเซอร์ที่รับการเคลื่อนไหวในสมองเนี่ยทำงานไม่สัมพันธ์กันนะคะเป็นที่มาของบริษัทหนึ่งชื่อว่าซีตรองค่ะคิดค้นแว่นตาที่ช่วยแก้เมารถทดสอบดูเนี่ยพบว่าช่วยลดอาการได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูกันค่ะว่าแว่นนี้ทำงานยังไงแว่นจะประกอบด้วยสี่ขอบวงกลมด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างค่ะซึ่งจะบรรจุของเหลวสีฟ้าหรือว่าสีแดงอยู่พอรถเคลื่อนที่เนี่ยของเหลวก็จะเคลื่อนตามเหมือนเป็นการสร้างภาพการมองเห็นเทียมในแนวนอนขึ้นมาเพื่อลดการเกิดการส่งสัญญาณที่ไม่สอดคล้องกันจึงทำให้ลดอาการเมาได้ค่ะถ้าหมอลองใส่ดูภาพที่เห็นก็จะประมาณนี้แนะนำให้ใส่เมื่อเริ่มมีอาการเมาเป็นเวลาสิบนาทีหรือว่าจนกว่าอาการจะดีขึ้นค่ะถามว่าแว่นนี้ช่วยได้จริงไหมก็ยังไม่ได้มีงานวิจัยรองรับนะคะแต่ว่าถ้าใครเมารถจะหาแว่นมาลองก็ไม่ได้เสียหายค่ะหรือว่าอาจจะลองทำตามนี้ดูก็ได้ค่ะนั่งหน้ารถเปลี่ยนจากท่านั่งเป็นท่านอนมองไปยังวัตถุที่อยู่นิ่งๆหน้าตรงไปด้านหน้าเลี่ยงการอ่านหนังสือหรือเล่นมือถือขณะรถวิ่งหรือจะใช้ยากินแก้เมารถแผ่นแปะหลังหูหรือว่าจะทานอาหารเสริมพวกขิงหรือวิตามินซีก็มีรายงานว่าช่วยเรื่องการเมารถได้เช่นกันนะคะ